ครับ
สวัสดีครับเบิร์ดวันนี้เราพาเบิร์ดมาร้านค้านะ
ครับ
ครับเบิร์ดเมื่อกี้เบิร์ดสั่งอะไรไปนะ
สั่งยาคูปั่น
ยาคูปั่นนะครับไอ้จริงๆเมนูร้านค้านี่เขาไม่มีนะฮะยาคูปั่นแต่พอดี พี่ๆเขาใจดีนะฮะปั่นให้นะฮะจะซื้อยาคูมาปั่นให้เบิร์ดนะครับ
อ้าว ไปไหนอ่ะ
เข้าไปสวนไปทำงานที่สวน
ทำอะไร
อืม
ทำรายหญ้ายื่นนอกกล้วย
หึ
เป็นไงข้างเบิร์ด
ไปตัดนอกกล้วย
อะไรนะ
ตัดนอกกล้วยผมว่าไปตัดนอกกล้วยก็ไปเอาหญ้าหุ่นพิษ
อ๋อ
นี่พี่เขาไปทำงานนะครับ
มันคือแต่พัดบอกให้เขาไปที่สวน
เป็นไงมั่งเบิร์ดมีความสุขไหมอยู่นี่
ตอนนี้ผมว่า7 โมงเช้า
7 โมงเช้า
อืม
ใช่หรอ
แล้วนักข่าวอะไรมาเขายังมีนาฬิกาข้อมือ ผมดูมาแล้ว
อ๋อ ดูมาแล้วดูมาแล้วกี่โมงแล้วนะ
ตอนนี้ไม่รู้
ตอนนี้ไม่รู้เหรอ
เอาทอดมันตายบ้างทอดก่อนเดี๋ยวไปแล้ว
แล้วเมื่อไหร่จะรู้อ่ะ
ตอนนี้ต้องอยู่วัด
ต้องอยู่วัด
มันก็อยู่นะ
อยู่วัดทำอะไรอ่ะ
ถ่ายไปเถอะ
อยู่วัดกินข้าว
เดี๋ยวกินข้าวแล้วเบิร์ดกินข้าวยัง
กินแล้ว
กินกับอะไรวันนี้กับอะไร
กินไข่เจียว
กินไข่เจียวอร่อยปะ
อร่อยครับ
อือหืออิจฉาจังกินไข่เจียวมันยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
ไม่มีเตาแก๊สเลย
ไม่มีเตาแก๊สเลยถ้ามีเตาแก๊สเบิร์ดจะทำอะไรกินอ่ะ
เตาแก๊สก็เหมือนเตาถ่านกินอะไรก็ได้
กินอะไรก็ได้นะฮะกินยาคูปั่นนะฮะน้องเบิร์ดอยากกินยาคูปั่น นี่
แมงดามีบ่
พี่ๆร้านค้าก็จัดให้เลยนะฮะยาคูปั่น <laughs> เมนูนี้ไม่มีอยู่ในป้ายนะครับ แต่เบิร์ดอยากกินเราก็จัดให้ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยนี้ยิ้มหน่อยเขาว่ายิ้มแล้วมีเสน่ห์เอ้ยสองนิ้วสองนิ้วสู้ๆขำขำ แล้วเมื่อกี้ก็ว่าใครไม่ได้มาด้วยนะ
ใคร
ใครนะ
เพื่อนครับ
น้องไอซ์เหรอน้องไอซ์
อ๋อ แม่ค้าที่วัด
แม่ค้าที่วัดแม่ค้าที่วัดน้องไอซ์นะครับน้องไอซ์ ผู้สาวผู้สาว ผู้สาวพยาบาลน่ารัก
ถ้าเราขอซื้อยาเส้นแปะเดียวไม่ขายด้วย
เอาไปเดียวไม่ขายด้วยทำไมอ่ะ
ขายเป็นหมอน
ขายเป็นหมอนแทน โอ
อืม
้ นี่ วันที่6แล้วนะครับน้องเบิร์ดก็สดชื่นแจ่มใสมากขึ้นนะเริ่มพูดคุย
ขอกินน้ำมะพร้าวด้วย
เอาน้ำมะพร้าวด้วยเหรอ ได้ได้เอาน้ำมะพร้าวอีกแก้วใช่ไหม
ไม่ใช่
เอานะ
มะพร้าวทั้งลูก
เอาน้ำมะพร้าวทั้งลูกแล้วใครจะปอกให้เบิร์ดกินอ่ะ
ก็มีมีดมี
อ๋อได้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  มีน้ำมะพร้าวอย่างเดียวไหม เอาด้วยเอาด้วยครับเอาด้วยครับ น้ำปั่นยาคูปั่นก็เอานะฮะ แล้วก็อยากกินน้ำมะพร้าวด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ โหแต่ที่นี่มันไม่มีร้านค้าอีกแล้วเหรอ
ไม่มีร้านค้าอีกแล้วเหรอตอนนี้เราเดินมาแล้วก็มีร้านค้าอยู่ร้านเดียวตรงนี้นะครับ ก็คือ
อ๋อร้านที่แบบว่า ร้านเหมือนน้องไอซ์อะอุทัยยาสูบอะ
อ๋อร้านเหมือนน้องไอซ์อุทัยยาสูบนะฮะ น้องไอซ์นะครับ ทำไมแบบไปรู้จักน้องไอซ์เขาได้ไง
น้องไอซ์ผมอะเจอเขาทุกวันน่ะถ้าวันไหนผมไม่มีน้ำแข็งเป๊ปซี่กิน ผมอะ ก็ ขาดหวานใจอะครับ
ขาดหวานใจนี่สรุปคือน้องไอซ์นี่คือหวานใจใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องไอซ์นะครับเดี๋ยวถ้าน้องไอซ์ดูอยู่นะคะน้อง เบิร์ดบอกว่าน้องไอซ์คือหวานใจนะฮะ น้องไอซ์เนี่ยเป็นพยาบาลครับเป็นพยาบาล ครับ อยู่ที่วัดนั่นแหละครับ น้องไอซ์เป็นคนน่ารักใช่ไหม
เป็นพยาบาลขับรถอยู่กัลยา
น่ารักไหมน่ารักไหม
ก็น่ารัก
นี่ได้แล้วยาคูปั่นอ่ะไปหยิบยาคูปั่นก่อนเดี๋ยวอ่ะ
ครับ
ยาคูปั่นตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะ
หยิบมาให้หน่อยตังค์ไม่มี
นี่เดี๋ยวจ่ายให้อ่ะ
จ่ายเลย
จ่ายเลยอ่ะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวหยิบให้อ่ะเดินเดินเดินไปเดินไปอ่ะหยิบยาคูปั่นมา
ป้า เอา
หยิบเลยหยิบเลย ขอบคุณป้าเขาด้วยนี่อร่อยไหมดูดิไหนโชว์ดิอวดดิอวดยาคูปั่นดิ
หวาน
หวาน
อืม
อร่อยไหม อร่อยปะ ไหนไหนไหนดูโชว์ดิดูยาคูปั่นโชว์ ยิ้มยิ้มดิตุละยิ้ม นี่นะครับความสุขเล็กๆนะฮะของน้องเบิร์ดนะฮะ คือการได้กินยาคูปั่น น้ำมะพร้าวนี่ปั่นไหม
เรากินทั้งลูก
กินทั้งลูกมีแต่น้ำนะตอนนี้กินแต่น้ำ
อืมกินให้เพื่อนกิน
เอาด้วยฮะเอาด้วย เอาด้วยครับปั่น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 ครับปั่นปั่นปั่นไปเลยปั่นไปเลยครับ
เพื่อนเพื่อนที่มะพร้าวก็มีปั่น
เดี๋ยวเราซื้อน้ำมา
แต่ไม่ใช่วุ้น
ก็เดี๋ยวน้ำมะพร้าวปั่นเราซื้อไปให้เพื่อนใช่ไหมเบิร์ต อ่ะโอเคโอเคซื้อไปให้เพื่อนนะ เฮ้ย แล้วไม่คิดจะซื้ออะไรให้บาสเลยเหรอ
เรามี200เราใช้หมดแล้ว
เรามี200เราใช้หมดแล้ว <laughs> อันนี้น้องเบิร์ดมาทวงสัญญานะฮะ200นะฮะ200แต่จะใช้เงิน200นะ ค่าหอมแก้มค่าหอมแก้ม ยิ้มดิยิ้มยิ้มหน่อยอร่อยมากอร่อยไหม
อร่อยครับ
โปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย ครับก็วันที่6นะฮะวันที่6ที่เราได้อยู่ที่บ้านพี่น้ำฟ้าและพี่หมอปลานะฮะ คือไม่ใช่แค่น้องเบิร์ดนะฮะที่มีพัฒนาการหรือว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็แจ่มใสขึ้นนะฮะ น้องเบิร์ดอยู่ที่นั่นมา7 ปีอยู่ในสภาพแบบปิดครับแต่ตอนนี้ อยู่แบบอิสระนะฮะ ทำไรอ่ะทำไร อ๋อเก็บขยะเก็บขยะ โอเคมีความสุขเดี๋ยวลา ไว้แค่นี้ก่อนแล้วน้องเบิร์ดบ๊ายบายดิเบิร์ดบ๊ายบายเลยยิ้มด้วย
ครับ
บ๊ายบายแล้วไว้พบกันใหม่บอกสิ
แล้วพบกันใหม่
ครับ love love ทำอย่างนี้ดิทำอย่างนี้ดิ น่ารักมากยิ้ม